ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Age of Wisdom Podcast ที่จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ ให้คุณมองชีวิตคิดเรื่องการงานแตกต่างไปจากเดิม โดยมีพี่อ้อยมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลกเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
You listening, Age of Wisdom Podcast.
เร็วนะคะ อี พี หก แล้ว สำหรับ อี พี นี้มีชื่อตอนว่าถูกบังคับหรือโอกาสซื้อใจค่ะ ชีวิตคนทำงานประจำนะคะ ถ้านับจากวันแรกเลยถึงวันเกษียณเนี่ย สามสิบ กว่าปีเลยนะ อู้ ยาวนานมากเลย ถ้าเป็นการแต่งงานก็ประมาณลูกเต้าโตแล้วอะไรประมาณนี้ อืม แต่วันนี้ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีอายุงานมากน้อยยาวนานหรือว่าเพิ่งทำงานใหม่เนี่ย ย่อยว่ามีสิ่งหนึ่งอะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการเจอภาคบังคับ ภาคบังคับนึกไม่ออกเดี๋ยวให้เป็นภาพเป็นตัวอย่างแล้วกันค่ะ เช่นว่าให้งานเพิ่มนอกเหนือจากงานประจำ หรือว่าให้ขอเรียกว่าขอขอให้ย้ายไปช่วยงานอื่น หรือว่าอยู่ๆก็สั่งย้ายเลย เรายังไม่ได้เซเยสซะหน่อย หรือว่ามีงานใหม่ไม่มีคนทำเอาแล้วมาอีกแล้วประมาณนี้ หรือว่างานเร่งแบบอะไรนะที่เขาพูดกันว่า มอบหมายวันนี้พรุ่งนี้เช้าเอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ถ้าเป็นวิชาชีพของพี่อ้อยเนี่ย ประมาณวิชาชีพเป็น compliance นะคะ ถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นคนคุ้มกฎอะไรประมาณนั้น คือพอเป็นคนคุ้มกฎเนี่ยมันก็จะแบบยุ่งกับกฎหมาย แล้วมันก็จะมีกฎหมายกำหนดให้ต้องมีคนคนนั้นขึ้นมา แล้วใครล่ะ ที่จะรู้ดีที่สุดเข้าใจที่สุด ก็ฉันนี่แหละ compliance นี่แหละ ก็เลยกลายเป็นว่าตำแหน่งเนี้ยก็จะมีแบบงานงอกเป็นหน้าที่ตำแหน่งใหม่ๆที่กฎหมายกำหนดให้ต้องมีอ่ะ เออ แล้วอยู่มันก็จะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ข้อไหนมาบ้างแล้วคะ แล้วตอนที่มีประสบการณ์นั้นน่ะ คิดยังไง รู้สึกยังไงบ้าง คนส่วนใหญ่ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็ต้องบอกว่า มันไม่พอใจอ่ะ อยู่ๆงานงอกอ่ะ นะคะ คำนี้ได้ยินบ่อยเนาะ มันแบบอึดอัดเครียด มันหนักใจ อืม เหมือนโดนยัดงานอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีบางคนอ่ะแบบหนักหนาถึงกับลาออกเลยนะ แต่ต้องแต่ไว้ค่ะว่าทำไมบางคนเขารับมือได้อ่ะ แล้วเขายังเติบโตได้เรื่อยๆด้วยนะ อืม คนเหล่านี้เขามองงานภาคบังคับยังไงหรอ รับมือยังไงหรอ อยากรู้ไหมคะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังอยู่ในสภาวะเนี้ย คือโดนภาคบังคับอยู่อะ ต้องฟังให้จบเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่โดนอะ พี่อ้อยว่าก็ควรฟังนะคะ จะได้ เอ่อ เข้าใจแล้วก็รับมือได้ถูกต้อง ถ้าฟัง อี พี ก่อนๆน่ะ คุณผู้ฟังจะได้ยินพี่อ้อยเล่าว่า เฮ้ย พี่อ้อยมาแบบโดนภาคบังคับมาแทบทั้งชีวิตเลยนะ มีงานสุดท้ายนี่แหละที่แบบมาเป็นภาคบังคับอะ แต่สุดท้ายจบแบบเต็มใจสุดๆอะ เพราะนั่นจะบอกว่าจบแบบเต็มใจก็ ก็ไม่ถูกนัก คือเต็มใจแต่ตอนนี้ยังไม่จบ <laughs> ค่ะ แล้วก็จากประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์คนอื่นที่ผ่านมา สามสิบ กว่าปีเนี่ย วันเนี้ยพี่อ้อยจะสรุปแนวคิดหลักการให้ฟังว่า เอ้ย มันควรดูแลยังไง จัดการยังไง รับมือยังไงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าถามถึงวิธีการจัดการความคิดของพี่อ้อยอะ ก่อนอื่นนะต้องกลับมาถามตัวเองก่อนค่ะ ว่ารู้สึกยังไง แล้วก็คิดยังไง ที่พี่อ้อยถามไปแล้วเมื่อสักครู่เนาะ อืม ที่บอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพอใจ อึดอัดเครียด อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันยังมีมากกว่านี้อีกนะคะ ความรู้สึกอะ หนักใจ ท้อ กังวล เยอะแยะไปหมดเลย แล้วความรู้สึกเหล่านี้มันปนเปนะคะ มันไม่ได้มีหนึ่งนะคะ มันมีหลายความรู้สึกปนกัน แล้วไอ้หลายความรู้สึกปนกันเนี่ย มันจะทำให้เราอะยิ่งรู้สึกแย่ลงไปมาก เออ แต่ความรู้สึกเนี่ย บางทีอะเราควบคุมมันไม่ได้ แต่เราอะจัดการความคิดของตัวเองได้ ถ้าเราเชี่ยวชาญแล้ว ความรู้สึกเราก็จัดการได้นะ แต่ตอนเนี้ย ถ้าเรายังไม่เคยเรียนรู้วิธีจัดการมันอะ เรามาจัดการที่ความคิดกันค่ะ ก็คือเรียกว่าใช้ความคิดจัดการความรู้สึกประมาณนั้น คราวนี้มาดูว่าความคิดในในทางลบอะ ว่าเมื่อกี้ความรู้สึกมันลบไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้มาดูว่าถ้าความคิดลบอะไปอีกอะ มันจะยังไง ความคิดลบๆก็คือ เช่น ทำไม่ไหว ทำไม่ได้ ทำไมฉันต้องเป็นเหยื่ออีกแล้ว คือคนอื่นน่ะ ทำไมปัดออกหมดเลยได้อะ แล้วมาลงฉันทุกทีเลยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าบริษัทเอาเปรียบอะ จ้างร้อยให้ทำล้านน่ะ ไม่เห็นสมกับค่าจ้างเลยอะ หรือว่าอันเนี้ยคนคิดบ่อยเหมือนกันนะ คิดว่า เฮ้ย ฉันเป็น workhorse โอ้ แบบว่าเห็นภาพม้าแบบวิ่งเต็มกำลังเลยนะ เออ พอฉันเป็น workhorse อะ ทำไมต้องโดนโยนงานมาให้แบบยัดงานมาให้แบบนี้ทุกทีเลย งั้นฉันเปลี่ยนเป็น deadwood ละกัน แกล้งซื่อบื้อไปเลย ทื่อๆไปเลย เออ แล้วจะได้ไม่ต้องทำไง สบายดีไง โอ้ เออ คิดลบ มีอีกเยอะเลยนะคะ แต่อันนี้คือตัวอย่าง แล้วถ้าคิดแบบเนี้ย มันก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้ ก็คือปฏิเสธ โบยให้คนอื่น โวยวาย เลี่ยงไป ถ้าเลี่ยงไม่ได้สุดท้ายก็จะทำไปแกนๆ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคิดแบบเนี้ย ทำนองเนี้ย พี่อ้อยบอกเลยว่าไม่ต้องเดาค่ะ อนาคต มืดมนแน่นอน อืม คราวนี้มาดูตัวอย่างสักคนหนึ่งค่ะ คนคนเนี้ย ตอนที่พี่อ้อยเกษียณอายุมาเมื่อ แปด ปีที่แล้วอ่ะ เขาเป็นชายหนุ่มที่ โอ้ มีไฟมากเลย เขาอายุ สามสิบ ต้นๆค่ะ ตอนนั้นเขาดูแลงาน หนึ่งฝ่าย เนาะ ก็เวลาผ่านไปเราก็ไม่ได้เจอกัน จนกระทั่งมีเหตุให้ได้เจอกันเมื่อเดือนที่แล้ว ก็ได้ ได้มีโอกาสคุยกัน ผ่าน เรียกว่าผ่านไป แปด ปี ได้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ตอนนี้เขาดูแลงานกี่ฝ่ายรู้ไหมคะ สี่ฝ่าย พอพี่อ้อยได้ยินตรงนี้พี่อ้อยร้อง โอ้ my god สุดยอดไปเลยคุณ โอ้โห ตอนนั้นพี่อ้อยแอบคิดในใจว่า โอ้ คนคนนี้มีโอกาสสูงมากเลย ที่จะได้เป็น successor ตำแหน่ง ซี อี โอ ในอนาคตอ่ะ อืม แต่ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมคะ เราแลกเปลี่ยนมุมมองในวิธีการทำงานอะไรอย่างเงี้ยไปเนี่ย เขาก็เล่าให้พี่อ้อยฟังค่ะ ตรงเนี้ยน่าสนใจมากๆ ฟังให้ดีๆเลยนะคะ เขาบอกพี่อ้อยว่า เขาอะเต็มที่กับทุกงาน ที่เขาได้รับมอบหมายเนี่ย เขามองว่าอย่างงี้ คือเจ้านายต้องไว้ใจอะ ไม่งั้นไม่มามอบให้เขา แล้วเขาก็มองว่าเจ้านายอะต้องมองเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างของเขาอะ แล้วเพราะฉะนั้นนะเขาก็เลยมีสิทธิ์มีโอกาสในการที่จะดึงศักยภาพที่ไม่เคยใช้อะออกมาใช้ อ่ะ แล้วเจ้านายอะมีหน้าที่ของเขา คือเจ้านายมีหน้าที่ในการเลือกคน มอบหมาย แล้วก็ช่วย support กับคนที่เจ้านายมอบหมายนี่แหละ แต่เจ้านายไม่ใช่คนลงมือทำเอง ส่วนเราล่ะ เรามีหน้าที่ทำไง ทำตามที่เจ้านายมอบหมายให้บรรลุเป้าหมาย โดยจัดเต็มศักยภาพเราเลย อืม คราวนี้ถ้าเราทำได้ มันคือเรียกว่าเราเขียนอัตชีวประวัติของเราเองเลยนะ เออ เอาแต่บางทีมันก็มีโอกาสทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้แบบว่าแปลว่าแย่แปลว่าพังนะคะ การทำไม่ได้เนี่ย คนคนนี้เขามองว่า เฮ้ย เขาก็ได้เรียนรู้ไง แล้วไอ้สิ่งที่เขาเรียนรู้เนี่ย เขาก็รู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยทำไม่ได้ แต่ว่าไม่แน่นะ ไอ้ที่ทำไม่ได้ตรงนี้งานนี้เนี่ย มันอาจจะไปต่อยอดกับงานอื่นๆในอนาคตของเขาก็ได้อะ ถ้ามองให้ดีอะ คนคนเนี้ยเขามองเรื่องบวกแบบ ห้าหก เรื่องเลยนะ เออ ใน ในสิ่งที่เขาได้งานภาคบังคับมา อ่ะ ดังนั้นถ้ามาลองดูว่าถ้าสรุปเป็นวิธีคิดวิธีการมันควรจะเป็นยังไง เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นแล้ว คือภาคบังคับมันเกิดขึ้นแล้ว และอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย พี่อ้อยมองว่ามันไม่บังเอิญค่ะ มันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องเป็นเช่นนี้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบนี้แหละ ก็ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะ เราก็ต้องผ่านให้ได้ไง นะคะ เพราะฉะนั้นยอมรับว่าเกิดขึ้นแล้ว แล้วรู้ รู้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้น แล้วเราต้องผ่านมัน คราวนี้มาถามตัวเองค่ะว่า ถ้าเราจะผ่านเรื่องนี้ได้ ถ้า ถ้าเราผ่านได้อะ เราได้อะไร เราเสียอะไร แล้วก็หาคำตอบตรงไปตรงมานะคะ ห้ามสงสารตัวเองนะ ถ้าสงสารตัวเองนานที่สุดเนี่ย พี่อ้อยให้สงสารได้ห้านาทีพอค่ะ พ้นห้านาทีแล้วมองหาทางเดินต่อเลย คราวนี้ถ้ามองหาทางเดินต่อยังไม่ได้เนี่ย ให้มองหาตัวอย่าง คนที่ไม่มีศักยภาพอะ ว่า เฮ้ย คนคนนี้ไม่น่ามีศักยภาพในการทำอะไรบางเรื่องเลย แต่เขาอะทำได้ ไม่ต้องเป็นเฉพาะในงานประจำนะคะ แต่ว่าตัวอย่างทั่วไปมีเยอะแยะเลย บนโลกออนไลน์อะ อย่างล่าสุดเนี่ยที่พี่อ้อยเห็นก็คือมี เอ่อ สาวคนหนึ่งที่เธอไม่มีแขน ไม่มีมือ แล้วเธออะรักการแต่งหน้า คิดว่าคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะเห็นเนาะเหมือนกันเนาะ ตอนเห็นเธอครั้งแรกเมื่อหลายปีที่แล้วอะ เธอยังไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยเลยนะ แต่มาเห็นเมื่อเดือน เมื่อ เมื่อที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือเธอจบปริญญาละ เรียนจบมหาวิทยาลัยละ แต่ตอนแรกที่รู้จักที่เห็นเธออะ เฮ้ย เธอแต่งหน้าเก่ง เธอชอบแต่งหน้า แล้วเธอแต่งหน้าตัวเองได้ดีนะ แต่ใจคิดว่าอะไรรู้ไหมคะ คิดว่าใครจะจ้างเธอไปแต่งหน้า เพราะเธอต้องใช้เท้าในการแต่งหน้าไง เป็นเราเราจะกล้าจ้างไหม เออ แต่ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมาถึงวันนี้เนี่ย ตอนนี้เธอหาเงินจากการแต่งหน้าส่งตัวเองเรียน จบปริญญาตรี แล้วก็ยังส่งเงินให้พ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่ด้วย เธอบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ เธอบอกว่าเธอไม่อยากให้พ่อแม่เธอลำบาก แล้วเธอก็ทำได้ แล้วเธอก็ทำสำเร็จแล้วอะ มันช่างน่าภาคภูมิใจไหมนะคะ เรา เราก็มองตัวอย่างแบบเนี้ย คนแบบเนี้ยว่า เฮ้ย เขาดูไม่มีศักยภาพอะในเรื่องนั้นน่ะ แต่เขาทำได้ แล้วเราจะจนมุมกับเรื่องอะไรเหรอ เราก็มีสองมือ หนึ่งสมอง สองมือ สองเท้าด้วยซ้ำไป เราน่าจะทำได้มากกว่าเขาไหมล่ะ อืม คราวนี้เวลาเราเรียนรู้อะ มาถอดบทเรียนเนี่ย เราจะไม่มองที่วิธีทำนะคะ เรามองหาวิธีคิด เพราะว่าวิธีทำเนี่ย เรื่องเรื่องหนึ่งอะ มันก็มีวิธีทำสำหรับเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นงานของเราอะ ก็อาจจะแบบมีวิธีทำที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาถอดบทเรียนเนี่ย ให้เราเรียนวิธีคิดค่ะ ว่า เออ คนคนนั้นเวลาเขาจะผ่านเรื่องราวเนี่ย แล้วเขาทำจนสำเร็จอะ เขามีวิธีคิดแบบไหนเหรอ นะ นั่นก็คือวิธีคิดคือเรื่องสำคัญที่เราต้องเรียนรู้และถอดบทเรียนค่ะ คราวนี้มาตอกย้ำความเชื่อดู ความเชื่อหนึ่งที่แบบใช้ได้ตลอดกาลก็คือ if one man can do I can เป็นหลักคิดที่แบบฝังหัวเลยนะคะ ฝังไปเลย อืม เพราะฉะนั้นถ้าใครคนหนึ่งทำได้อะ ฉันก็ต้องทำได้ด้วยสิ แล้วก็เริ่มจากทำสิ่งเล็กๆค่ะ ให้เกิด small success เริ่มเรื่องในชีวิตประจำวันก็ได้ไม่ต้องงานก็ได้อะไรก็ได้ ให้มันเกิดความเชื่อมั่น พอมันได้หนึ่ง small success แล้วเราก็ทำอีกค่ะ ทำเล็กๆเล็กๆนี่แหละ ไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ คราวเนี้ย ไอ้ small success เนี่ยมันจะต่อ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 กัน แล้วมันก็จะพาเราเดินต่อไปถึงเป้าหมาย small success เรื่องหนึ่งอ่ะ มันมีผลต่ออีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ เพราะนั้นพี่อ้อยถึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องเฉพาะเรื่องงาน แต่เป็น small success ในชีวิตประจำวันก็ได้ แต่มันจะส่งผลไปถึงเรื่องงานเราด้วยได้ อืม คราวนี้ต่อไปก็คือ อย่าคิดว่า เฮ้ย ต้องเราคนเดียว ถ้าเรามองแล้วไตร่ตรองแล้วว่า เราต้องการความช่วยเหลือความร่วมมือ ให้บอกเลยค่ะ ส่วนไหนอะไรกับใครยังไง ผู้ร้องขอได้ไม่ผิดนะคะ ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตางุนๆแล้วทำไปแบบ โง่ฉันอีกแล้ว ฉันอีกแล้ว แบบไม่มี ไม่ ไม่กล้าขอความช่วยเหลือใคร จริงๆเนี่ยเรากำลังทำเป้าหมายที่เจ้านายมอบหมายให้ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งที่เราคิดได้เลยก็คือเราขอความช่วยเหลือจากเจ้านายเราแหละนะคะ แล้วก็เขาก็จะสัมผัสได้ว่าเรากำลังพยายาม เราตั้งใจ เรามุ่งมั่น แล้วก็อย่าลืมรายงานให้เจ้านายทราบเป็นระยะ อันนี้เป็นอะไรที่กำลังบอกเขาว่าเรากำลังพยายามอยู่นะ เรายังทำอยู่นะ เรายังไม่ล้มเลิกไปนะ แล้วเขาจะแฮปปี้นะคะ แล้วก็ถ้ามันสะดุดติดขัดอ่ะ ก็คือปรึกษาเจ้านายได้นะ แต่ว่าในมุมหนึ่งอะ ไม่ใช่เข้าไปกลวงๆว่า เออ มีปัญหานี้ทำยังไงดี เจ้านายเราอะต้องคิดก่อน ว่า เออ เราคิดว่าแบบนี้ เจ้านายว่ายังไง หรือว่าถ้าไม่แบบนี้ แบบนั้นได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาถอดบทเรียนดู ถอดบทเรียนชัดๆเลยเป็นข้อๆเลยนะคะ ข้อแรกก็คือให้เริ่มต้นที่ความคิดค่ะ คนเราอ่ะจะถูกจับจำกัดศักยภาพไว้ที่ความคิด คือถ้าเราไม่แยกความรู้สึกออกไป แล้วใช้ความคิดเนี่ย เราก็จะพาถูกความรู้สึกเนี่ย พาความคิดให้แบบแย่ตกต่ำดำลึกลงไปแบบเรื่อยๆจนขึ้นมาไม่ได้เลย คือถ้าคิดว่าไม่ได้มันก็จะไม่ได้ ถ้าคิดว่าได้ ลองดูสักตั้งนะ ไม่รู้วิธีหรอก แต่ลองดู มันก็จะได้ challenge ตัวเองดีออก ถ้าผลออกมามันเป็นไม่ได้ก็จะได้รู้ไง แต่ถ้าได้มันจะยอดเยี่ยมใช่ไหมคะ แล้วการที่เราลองทำดูเราบอกว่าได้เนี่ย มันจะปลดล็อกศักยภาพของตัวเราเองด้วย แล้วยังซื้อใจเจ้านายได้อีกด้วย เออ ดังนั้นเนี่ย พี่อ้อยบอกตั้งแต่แรกว่า จริงๆความรู้สึกมันจะนำ แต่เราจะใช้ความคิดเนี่ยมาเป็นตัวคาน เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ความคิดไปในทางที่เดินไปข้างหน้าเนี่ย แล้วเราลงมือทำอ่ะ เราก็จะมีโอกาสซื้อใจเจ้านายนะ แม้จะเป็นการถูกบังคับจริงก็เหอะ แต่ว่าลองไปทบทวนดูดีๆนะคะ ว่าชายหนุ่มที่พี่อ้อยยกตัวอย่างว่าเดิมที่เขาดูแลหนึ่งฝ่าย ผ่านไปแปดปีเขาดูแลสี่ฝ่ายเนี่ย จริงๆเขาก็ไม่ได้เสนอตัว เขาไม่ได้สมัครใจแรกๆอ่ะ เขาก็ถูกภาคบังคับเหมือนกันน่ะ แต่ว่าเขาคิดยังไง เขามองยังไง เขามองบวกถึง ห้าหก ข้อเลยใช่ไหมคะ อืม ก็คือที่สรุปแน่ๆแหละว่า เฮ้ย เขามองว่าเจ้านายเลือกเขาอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเขาเป็นคนมองเห็นโอกาสค่ะ เขาเป็นคนที่ challenge ตัวเองในการพัฒนาตัวเอง ขยายศักยภาพตัวเอง อืม เพราะฉะนั้นถอดบทเรียนข้อแรกก็คือ การเริ่มต้นที่ความคิด เอาความคิดไปคานกับความรู้สึกที่มันแบบอาจจะแย่ อาจจะไม่ดี อาจจะลบ อาจจะเฟล หรืออะไรก็ตาม ใช้ความคิดนะคะ ข้อที่สองของการถอดบทเรียนเรื่องเนี้ย ก็คือมองให้เห็นสิ่งที่มี อย่ามองเห็นสิ่งที่ขาด มองเห็นสิ่งที่มีว่า เฮ้ย ประสบการณ์เราอะผ่านอะไรมาตั้งหลายเรื่อง ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องส่วนตัว ทั้งเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย แล้วนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องอะที่มันเข้ามา challenge เราอะ ทำไมเราจะทำไม่ได้หรอ ทำไมเราต้องเป็นคน fail ทุกทีหรอ ทำไมเราต้องเป็นคนล้มเหลว เป็นคนเจ๊งทุกทีเลยเหรอ ไม่อะค่ะ เราอะได้ผ่านอะไรมาตั้งหลายเรื่องเลย แล้วเราก็ทำความสำเร็จมาตั้งหลายเรื่องมาจนถึงวันนี้ ไม่งั้นเราไม่อยู่ตรงนี้หรอก เพราะฉะนั้นน่ะมองให้เห็นสิ่งที่มีค่ะ เราอะมีประสบการณ์มามากพอดูเลยแหละ แล้วไม่ใช่เราเห็นนะ เจ้านายเขาเห็น เพราะนั้นเนี่ยเขาก็มามอบหมายให้เรานะคะ ถอดบทเรียนข้อที่สามเนี่ย ให้เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพข้างใน ที่เราอะเมื่อไหร่ที่เราอยู่ในคอมฟอร์ตโซนอะ เราจะไม่ได้ดึงศักยภาพนั้นน่ะออกมาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วศักยภาพข้างในอะ เราใหญ่โตมากเลยนะคะ ทุกวันนี้ต้องบอกว่าเราอะใช้ศักยภาพที่มีอยู่จริงๆอะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราบอกว่า โอ๊ย เราหนักมากแล้วนะ เรา โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ แต่จริงๆเชื่อไหมคะว่าเรายังมีมากกว่านี้อีกเยอะมากหลายเท่า แต่ถ้าเราอะไม่ได้ดึงมันออกมา มันก็จะอยู่ข้างใน เราก็จะไม่ได้ใช้มันค่ะ เสียดาย เรียกว่ามีของดีอยู่ข้างในแล้วอะ แต่ไม่ได้ดึงออกมาใช้อะ แล้วถ้าเราดึงออกมาใช้เนี่ย มันคือเครื่องมือที่ส่งเสริมชีวิตเราให้รุ่งเรืองก้าวหน้าเลยนะ อืม แล้วก็ถ้าเรายิ่งดึงออกมามาก ได้มากเท่าไหร่อะ ตัวเราอะก็จะกลายเป็นว่าเราได้ขยายพื้นที่ในการดำรงชีวิตให้แข็งแรงเติบโตมากยิ่งขึ้น ถอดบทเรียนหลักๆเนี่ยถ้าสรุปก็คือจริงๆเราเริ่มต้นที่ความคิด และเรารู้ว่าเรามีศักยภาพใหญ่โตที่อยู่ข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นเราอะดึงออกมันออกมาซะนะคะ อย่าไปปฏิเสธ อย่าไปเอาความรู้สึกลบๆท้อๆมาปิดกั้นนะคะ คราวนี้มาถึง key message สามข้อแล้วกัน ข้อแรกเรา เรามาดูในส่วนของภาคบังคับเนาะ เพราะว่าเรื่องก็จั่วหัวไว้แล้วว่า ถูกบังคับ หรือโอกาสซื้อใจเจ้านายประมาณนี้ ทีนี้ภาคบังคับอะ ข้อหนึ่งของ Key Message คือภาคบังคับมันเกิดกับชีวิตแน่นอน ไม่ต้องหนีค่ะ หนีก็ไม่พ้นค่ะ แต่อยู่ที่ตัวเรามองยังไง เรามองว่า เฮ้ย เราเป็นเหยื่ออีกแล้ว ถูกบังคับอีกแล้วหรือเปล่า หรือเรามองว่าเราได้รับโอกาสแสดงศักยภาพ ได้พิสูจน์ตัวเอง และมีโอกาสจะได้ซื้อใจเจ้านายอีกด้วยอะ แต่ว่าที่เมื่อกี้พูดไปเนาะว่าจะสำเร็จหรือไม่อะ มันไม่สำคัญเท่ากับความตั้งใจความเต็มใจความร่วมมือความพยายาม เจ้านายเขาจะมองตรงนี้ค่ะ ผลลัพธ์อะ มันก็สำคัญ แต่มันสำคัญน้อยกว่าความตั้งใจความเต็มใจความร่วมมือความพยายามของเรา ที่มันจะแสดงออกอย่างเต็มที่ และเจ้านายเขาจะเห็นตรงนี้ และโอกาสจะมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งคือของ Key Message คือภาคบังคับเกิดแน่ อย่าหนี อืม เมื่อมันเกิดแล้ว เราคิดยังไง อืม ข้อสอง ชีวิตจะสำเร็จล้มเหลวจะเติบโตจะแป๊ก มันอยู่ที่ตัวเราอะเลือกเอง เลือกยังไง เอามาเมื่อกี้บอกบังคับ แล้วจะมาบอกว่าเลือก เลือกคือเลือกจะทำอย่างเต็มใจ หรือจะทำไปแกนๆ หรือจะเลือกไม่ทำ โดยปฏิเสธ แต่สุดท้ายปฏิเสธไปแล้วเขาก็ยัดเข้ามาอยู่ดี ก็ต้องทำอยู่ดี มันต่างกันจริงๆเลยนะคะว่าการที่เราเลือกอย่างเต็มใจ กับการที่เราจำใจทำเนี่ย โอ้โห มันเขาเรียกว่ากระบวนการที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันต่างกันมากๆเลย อืม คือเราเลือกที่จะสู้หรือเลือกที่จะยอมแพ้แต่แรกอะ ประมาณนั้น ถ้าเราเลือกทำอย่างเต็มที่เต็มใจอย่างที่ชายหนุ่มคนที่ยกตัวอย่างไปเนี่ย เขาคิดเนี่ย มันจะเกิดการดึงศักยภาพออกมาแบบเต็มที่เลย แล้วคราวนี้มันจะได้ขยายศักยภาพของตัวเองไปโดยในตัวเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ภาคบังคับเกิดแน่ อยู่ที่เราคิดยังไง ข้อสอง ชีวิตจะสำเร็จหรือล้มเหลว จะเติบโตหรือแป๊กอยู่ที่เราเลือกเอง ข้อสาม ให้เริ่มต้นที่วิธีคิดเสมอ วิธีคิดเนี่ย มันถ้าเราคิดแบบผู้แพ้ มันคือ fixed mindset ใช่ไหมคะ เราก็จะทำแบบผู้แพ้ คือทำไปอย่างนั้นน่ะ แต่สุดท้ายมันจะแพ้ แต่ถ้าเราเลือกแบบผู้ชนะก็คือ growth mindset หมายความว่าอะไร คือการคิดแล้วเดินไปข้างหน้า จำง่ายๆ คือไม่ต้องแปลความหมายอะไรให้ยุ่งยาก คือคิดแล้วได้เดินไปข้างหน้า มันคือ growth mindset มันจะมีโอกาสสำเร็จ มีโอกาสเรียนรู้ มีโอกาสแสดงศักยภาพ แต่ถ้าคิดแล้วอยู่กับที่อ่ะ อันนี้คือ fixed mindset ง่ายๆนะคะ จำง่ายๆทบทวนนิดนึง growth mindset คือคิดแล้วเดินไปข้างหน้า fixed mindset คือคิดแล้วอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นข้อสามนี้คือเริ่มต้นที่วิธีคิดแบบ growth mindset เราได้ key message ไปสามข้อละ มันสำคัญตรงไหน รู้ไหมคะ มันสำคัญตรงที่ว่าเราอะเอาไปใช้กับชีวิตเราหรือเปล่า ถ้าเราเอาไปใช้อะ เราจะได้ประโยชน์กับตัวเองมากๆเลยค่ะ แล้วก็มันจะส่งผลให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตเยอะแยะเลย คือเราไม่ได้หวังนะคะว่าจะเกิด เอ่อ อะไรที่เป็นบวกตามมาหรืออะไรก็ตาม เรารู้ว่ามันเราได้โอกาสแล้วเราทำดีที่สุด แล้วเราได้ใช้ศักยภาพ แต่สิ่งที่จะได้ตามมาเป็นผลกำไรเป็นของขวัญ ไม่ว่าจะแบบเจ้านายเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจ เห็นศักยภาพของเรา แบบเราเขาจะขยายผลเป็นอะไรก็ตามเนี่ย อันนั้นเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังค่ะ แต่ว่าเรารู้ว่ามันเกิดประโยชน์แก่ตัวเองแน่ๆแหละนะคะ แล้วเราก็มีความสุขมากขึ้น มีความทุกข์น้อยลงอ่ะ โอ้พี่อ้อยว่าแค่นี้ก็เป็นผลกำไรกับชีวิตมากแล้วนะ ลองนำไปทำดูนะคะ พี่อ้อยเชื่อว่ามันจะเกิดประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันนะคะ ในโลกคนทำงานได้ทั้งทางเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ทุกช่องทางโซเชียล หรือทางเพจมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลกก็ตามค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ กับรายการ Age of Wisdom Podcast มนุษย์ป้าพันธุ์ใหม่ ให้แนวคิดคนทำงาน สวัสดีค่ะ
Thank you for listening. Please like, follow, and subscribe. See you next week.